ครับก็มาดูวิธีการขอรหัสผ่านออนไลน์นะครับ ที่สมาชิกบางท่านนะครับจำรหัสผ่านของตัวเองไม่ได้นะครับ ขั้นตอนการขอรหัสผ่านออนไลน์นั้นทำอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับเข้าไปเว็บไซต์ของสหกรณ์นะครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 นะครับ s s k s i s a k e t c o o p นะครับ com นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าสมาชิกเจออข้อความนี้นะครับ การเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัวนะครับ ให้ไปที่เมนูขั้นสูงนะครับ แล้วก็คลิกไปยังตรงนี้นะครับเมื่ออันนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของสหกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เข้าระบบสมาชิกสหกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ระบบสมาชิกสหกรณ์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ให้ไปที่นะครับ ระบบสมาชิกสหกรณ์นะครับ เข้ารหัสผ่านของตัวเองนะครับ ก็เลขบัตรประชาชนนะครับจะเป็น user นะครับ ของตัวเองนะครับ รหัสผ่านจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าของใครที่เป็นหลักเดียวนะครับ ให้เติมศูนย์นำหน้านะครับ รหัสผ่านอย่างเช่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ พอเป็นพศนะครับ ปีเป็นพศ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ให้กด Member Login เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนมาที่หัวข้อขอรหัสผ่านสมาชิกออนไลน์นะครับ ขอรหัสผ่านสมาชิกออนไลน์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ระบบจะทำการ default ขึ้นมานะครับ เลขที่สมาชิกของสมาชิกเองนะครับ ชื่อสกุลนะครับ หมายเหตุนะครับ ขอรหัสผ่านสมาชิกออนไลน์นะครับอ่าจากนั้นนะครับให้สมาชิกเลือกนะครับไฟล์แนบไฟล์นะครับ ไอตัวแนบไฟล์ตัวนี้สถานะเขาแจ้งมาว่าแนบสำเนาบัตรแสดงตัวตนนะครับ อาจจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ หรือสำเนาใบขับขี่ก็ได้นะครับ ที่ถ่ายมาแล้วก็แนบไฟล์เข้ามานะครับอ่าตัวอย่างผมจะแนบไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าสมมุติว่าผมแนบไฟล์เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพ <coughs> อ่าเดี๋ยวนะครับ สักภาพหนึ่งอ่าโอเคอ่าผมแนบเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับทำการกดที่ปุ่มตกลงนะครับ ตรงนี้อ่า สังเกตนะครับ ข้อมูลที่ขอนะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเดือน อ่านี่คือข้อมูลล่าสุดที่ขอมานะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับจะถูกส่งมายังเจ้าที่ ไอ ที นะครับ เมื่อเจ้าที่ ไอ ที ทำการลงข้อมูลระบบเรียบร้อยนะครับสถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นลงรายการแล้ว ให้สมาชิกคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อดูรหัสผ่าน ว่ารหัสผ่านใหม่ของสมาชิกนั้นรหัสผ่านอะไรนะครับ ก็จะมีแจ้งมานะครับในส่วนของรหัสผ่านใหม่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือรหัสผ่านสมาชิกออนไลน์นะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่ทันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าทาง ไอ ที แจ้งมาแล้วนะครับระบบจะเขียนว่าลงรายการแล้วนะครับให้คลิกดูที่ รายละเอียดเพิ่มนะครับตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอข้อมูลของรหัสผ่าน ออนไลน์นะครับ การเข้ารหัสผ่านออนไลน์นะครับ ก็ไปที่หน้าจอเว็บไซต์สหกรณ์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ หัวข้อนี้นะครับระบบสมาชิกออนไลน์นะครับ Username จะเป็นเลขสมาชิกสหกรณ์นะครับ Password จะเป็นรหัสผ่านตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่ ที่ทาง ไอ ที ส่งให้นะครับตรงนี้ Copy แล้วก็ไปวางนะครับ ลงรายการนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้คลิกเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านคือตรงนี้นะครับ รหัสผ่านเดิมก็คือรหัสผ่านตัวที่ ไอ ที ส่งให้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านใหม่ที่สมาชิกต้องการ นะครับผม สองครั้งสองช่องนี้ต้องตรงกันนะครับจากนั้นให้กดปุ่มบันทึกการแก้ไข เป็นการเสร็จสิ้น ของรหัสผ่านการเข้าระบบสมาชิกออนไลน์ครับขอบคุณครับ